ตำนานรอยพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี รอยพระพุทธบาท ถูกค้นพบในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อปี 2167 ตามพระราชพงศาวดารกล่าวว่า พระสงฆ์ไทยที่เดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาสุมนกูฏในลังกาทวีปได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้งรอยพระพุทธบาท จึงได้นำเรื่องนี้กลับมาแจ้งแก่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเมื่อพระองค์ทราบข่าว พระองค์ได้ส่งเจ้าเมืองไปตรวจสอบภูเขาต่างๆ ตามหัวเมือง โดยพรานบุญได้พบศิลาเป็นแอ่งมีน้ำขัง หลังจากลองใช้น้ำจากแอ่งศิลานั้น รักษาบาดแผล และโรคกลากเกลื้อนก็หายไป พรานบุญแปลกใจจึงวักน้ำออกมาจนแห้ง แล้วก็เห็นเป็นรอยเท้าคนโบราณ เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จไปทอดพระเนตร ก็ทรงเชื่อว่านี่คือรอยพระพุทธบาทจริง ด้วยมีลักษณะพิเศษที่ประกอบด้วยมหามงคล 108 ประการ จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระมหามณฑปสวมรอยพระพุทธบาท และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ พร้อมพระราชทานนามว่าวัดพระพุทธบาท เป็นพระอารามหลวงสำคัญที่ได้รับการบูรณะจากพระมหากษัตริย์ทุกรัชสมัย เพื่อนๆเชื่อหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ